36
เตสัง
36
ครับเต็มๆเลยแล้วก็
ฆังชีวิตังเยเวนิเพียนังสารนังกัจจาเมตาติยังเป
พี่นิวสุรินทร์ ท่านก็ได้ ลงตอนเช้า โค้งสุดท้าย
เพราะว่าเกาะ
ครับก็
ป
ติดอยู่ที่นี่เนาะค่ะเนาะ
ทังชีวิตังเยเว
ครับผมเกาะติดอยู่ตรงนี้ครับ
แต่
นิเพียนังสารนังกัจจาเม
ทาง ขุมทรัพย์พญานาคก็มาอยู่นะแต่ว่าพอดี
มา
ตาติยังเปธัมมังชีวิ
ปู่เล่าว่า ปู่ขับรถไปรถมาวนไปวน
ขับ
ตังเย
มาตลอด
รถของท่านน่ะทะเบียน
เวนิเพียนัง
36
สารนังกัจ
ครับผมก็
3686
จาเมตาติยังเปสังฆังเจ
3686 ท่านก็บอกผม ตื่นเช้ามาท่านก็บอกว่า
วิตังเยเวนิเพียนังสารนังกัจจาเม
ช่วย เมื่อคืนเนี่ยฝันขับรถไปมาไปมาเงี้ยอะไรเงี้ยก็ ท่านให้ก่อนแล้วแหละ
เต
ท่านให้ตอนกลางคืน
เตตา
อืม
ครับผมท่านให้ตอนกลางคืนแล้วก็ตอนเช้า
เพียกิเวอะระหังสัมมาสัมพุทธ
ก็ พี่นิวสุรินทร์ก็
เวเจจรณะสัมปันนาโสกตาลากาวิตา
ได้โพสต์ ได้อะไรอยู่ครับก็ลูกศิษย์ลูกหาก็ถ้าใครติดตามก็คงจะได้ทุกคนนะ
นันต
ค่ะ
ค่ะ
รา
ครับผมเหมือนงวดนี้ท่านก็ยังไม่เขียนเสานะ
ปุเรสธรรม สารันเต
ค่ะ
แต่ท่านฝันแล้วแหละ
สัตตาเทวะมโนสานังพุทธาเพียกวัน
ก็เลยอยากให้ ท่านคุยดีกว่า
อ๋อค่ะ
เท
คุยแบบต้น
จากปากของท่านดีกว่า
สุวังกันตาเพียกิเวียตา
คุยแบบเกริ่นๆได้ไหม กับคลิปนี้คุยนิดหนึ่งเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวถาม
ธัมมสัน
ก็
ท่านเลย
เทติกา
ท่านฝันดีอยู่
ฝันว่า
ค่ะ
กาลิกาเอหิปัสสิกาอาปนายิกังปัญจ
ท่านฝันว่า ท่าน คุยกับท่านดีกว่า
<laughs> ลืม
ตังเว
เดี๋ยว
เอาที่จำได้
ติตาภา
เอาที่
มัน
เว
จำได้เลยกันนะ
เตสุปฏิปันนา
ท่านฝันเห็นงู
เอางูอ่ะ
อ๋อ
ครับเห็นงู
เยกิเวียตาสาเว
ก็ไปไล่ความฝันจากท่านดีกว่าเนาะ
กสัง
ค่ะ
งู
ครับผม
ค่ะ
ฆาอุ
ปวกก็คือเป็ดเนาะ
ปกเป็ด
โจปฏิปันนา
ครับผม
อ๋อ
เภ
ก็
กิเวียตาสาเวกสังฆาเยเยปฏิปันน
เดี๋ยวติดตาม ท่านทำพิธีเสร็จก็คงจะ ได้คุยกับท่านอยู่
ค่ะ
า
ท่านเป็นคน
อ๋อ
เภ
เมตตาสูง
กิเวียตา
ค่ะ
ตอนแรกท่านก็
สาเว กสังฆาสามายจิปฏิปันนาเภกิเวี
จะเขียนในเสาเลยแต่ก็เดี๋ยวก่อน ถ้าเราเขียนปุ๊บก็อันทันที
อัน
ย
ค่ะ
ทันที
อันทันทีก็เพราะฉะนั้นก็
ตาสาเว กสังฆายันติทังจันตัง
ถ้าใครได้ตามคลิป ที่ไปกรุงเทพ
เรมปุเรสยาคาเน
ติดตามดูคลิปนี้รู้เลย เพราะว่าท่านให้ตั้งแต่ยังไม่ออก
อัตถาปุเรสโภคเล
เออ
เอนจาเพียกิเวียตาสาเว
แต่ก็ต้อง ฟังจากปากท่านอีกครั้งหนึ่งเลยที่ดีที่สุด
กสังฆาอาหุนายา
แต่ว่าพี่ช่วยเนี่ยปูให้บางอย่างเนี่ยตอนนี้
ปาหุนายาทากินาย
เอาเบื้องต้นเนี่ยให้บ้างให้อะดิ
ก็ยังเนาะ
าอัญชเล
ยังดีกว่า
ทำไมยิ้มยิ้มอย่างนั้นผมว่ามีแน่นอนแหละ
การณ ยา อนันต
ยังดีกว่าเนาะยังดีกว่าเดี๋ยว
รังปัญญัง
อ๋อ
ค่อย
เก
แล้ว
ให้ปู่คุยก่อนเดี๋ยวค่อย
ตังวาก สันเตเทวะกัมปตา
แต่เบื้องต้นจะให้แล้วแต่ว่าอาจจะ
ก็ถ้าพูดจริงก็ให้แล้วเนาะให้แล้ว
ป นัง
ค่ะ
แต่ก็อยากให้ปู่คุยในปากของ
สาน มวันเตสัต
เอาแค่
ปู่เอง
ตาเท
แนวทาง จะ
ครับแค่แนวทาง
ระสามทันสเร
ให้แล้ว
ครับ
มปาราตา
แต่
ก็ให้แล้วแหละ
นังนันท
ก็บางคนก็
เวกาลันตากาตุนาปัญจ
เราจะไม่มั่นใจว่าจะเป็นเลขที่จะออกหรือเปล่า
มาระ
ครับผมครับผม
พ่อออกเลยไหมพี่ช่วยเป็นแนวทางเฉยๆอะไรนี่คือเลขแนวทางของพี่ช่วย
ปัญจ เวนทาปัวสัมมาสัมหัง
ครับผม
เลขอะไร
ราอวากาปตาเป็นเต
ก็ ยังนะผมยังนะเดี๋ยวให้ปู่ท่านคุยดีกว่า
เอเนม
ให้
ปันเต
มัน
ปู่คุย
เยเน
จะดีกว่า
มันจะดีกว่า
มาเทสา
ครับมันจะดีกว่าเพราะว่าถ้าเราคุยไปมันก็อาจจะเพี้ยน
โอ เนม
อ๋อจะเพี้ยน
ค่ะ
หรือ
ปัน
โอเค
มันจะ
ทายเนเนเส
แตกต่างกับปู่
ปู่
เส
เนาะ
เออใช่
ค่ะ
สัม
ใช่เออ
มัน
ตัง
ค่ะ
จะแตกต่างกับปู่คุย
ประเทสาเม
ตกลง
ถ้าปู่คุยกับปากของปู่แล้วผมมาคุยทีหลังมันอีก
พระพุทธพันธ สัมวทัสสาระ
มันจะดูดีกว่าเนาะ
อีกเรื่องหนึ่งเนาะ
มันจะดีกว่าครับ
จาระ
ค่ะ
ใช่
ผมครับ
พุทธ
ใช่เอาโอเคครับ
แล้วพี่ฝันดีหรือยังเนาะคะพี่
เนมพุ
ฝัน
ฝันไหมคะ
ทเท
ดีมากครับฝันดีมากเลย
เย เทปิสาเพียกิเวอิมามิหังพุทธสังเมพุทธาสังแมพุทธาสังแมจิเต
ตื่นเช้ามาผมฝัน มาบอกปู่ ว่ามี คนคนเขาแต่งตัวนี่สวยมากเลยใส่ผ้าไหมผ้าสิ้นมีผู้หญิงมา
ราเนจิเต
สวยมากเลย
ราเนจิเต
เลยในความฝันรู้สึกว่า
ราเนอินเตปิสาเพียเทเวียงเปรียเติเจเทเวียงเปรีย
มันรู้สึกดีใจรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมคนมาหาปู่ดีมีแต่คนแต่งตัวดีๆอย่างนี้นะ
เติกำลังได้เปรียจันเจเทเวีย
แต่งชุดผ้าไหมเหมื อนพวกอีสานเราอ่ะ
เปรียจันกำลัง
จ้ะ
เหมือนอีสาน
ได้เปรีย
เออ
ใต้เราอ่ะอย่างนี้
เกีย
ค่ะ
แต่งใส่ผ้าไหมแล้วก็มาเต็มนี่
เจเทเวียงเปรียเกียกำลังได้
ค่ะ
ก็มาบอกปู่
เปรียโพเจเทเวียงเปรียโพกำลังได้เปรียเรียโห
ว่าเมื่อคืนผมฝันปู่ก็ถามแหละ เมื่อคืนฝันอะไรไหม ฝันปู่ฝันว่ามีคนเขาแต่งตัวมาเป็นร้อยคนเลย
เจเท เวียงเปรียเรียโหกำลังได้เปรียพระเจเทเวียงเปรียพระกำลังได้เปรีย
แต่งตัวเหมือนกันใส่ผ้าสิ้นใส่ไหมเหมือนกันหมด ก็เลยคิดว่าจะโชคดีนะ ถ้าตามหลัก
อ๋อ
สอเจเทเวียงเปรียสอกำลังได้
ที่เคยฝันเหมือนชุดก่อน ที่ออกไอ้ 36ใช่ไหม
ครับ
จ้ะ
เปรียเกตเจเทเวียงเปรียเกตกำลังได้เปรียเสาเจเท
36นี่ก็ฝันว่าคนมาทำ บุญในนี้แหละ โอ้ เต็มไปหมดเลย
ครับ
เวียงเปรียเสากำลังได้มวลมอเรียงสาสปาทุกขา
ก็เลย มาดังเหมือนที่เราคิด ความโชคดี ครับผม
วินาสันตาอินเทปิสาเพียเก
ก็ เรื่องแนวทางค่อยคุยกับปู่ดีกว่าเนาะ
ครับ
ค่ะ
เวีย
คุยกับปู่ดีกว่า
อ๋อค่ะ
โจทโลกาทอมโร
เดี๋ยวท่านจะ เมตตาทุกคนนั่นแหละ
เมตตาทุกคน
มาเส มะเม
ครับเมตตาทุกคน
ค่ะ
มะเม
ต้องรอท่านเสร็จ
วประกา
ครับผม
พิธีนี้เนาะ
จากุน
ครับ
ค่ะ
เจเทเวียจุด
พรุ่งนี้ ก็ลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ต่างจังหวัดและอยู่
โลกาทอมโรมาเสมะเมมะเม
แถวจังหวัดสุรินทร์ก็แต่
วประกาจากุนกำลังได้มอนมอเรียงสาสปาทุกขา
ปู่จะไม่อยู่นะครับพรุ่งนี้ ปู่จะรับนิมนต์ไปทำพิธี ที่อุบล
แข่งสะพือ
อ๋อ
วิ
ครับ
ใช่ไหม
นาสัน
แถวไหนยังไม่รู้นะครับ
โอ้ย
ตาอินเท
เออ
ยัง
เดี๋ยว
ปิ
ไม่รู้
เต็ม
สาเพียเกเวียโมระเพียเรี
แต่ <laughs> ตรงไหนยังไม่รู้นะครับแต่
ค่ะ
ย
ก็
โอเคครับผม
สมัยเปรียมพุทธากุ
ลูกศิษย์นิมนต์ไป
ค่ะ
ณังโมระเพียเรียสมัย
แล้วก็ ยาวลากยาวจนถึงวันที่10
เปรียเทิมเมเตียง
จนถึงวันที่ 10เลย
ครับจนถึงวันที่ 10 ก็ค่อยโทรและติดตามอีกครั้งหนึ่งเนาะ
โมระเพียเรียสมัยเปรียสังฆาเนียงทุกขโร
10
ค่ะ
ว่าปู่จะมาวันไหน
กาป ยังวิวันเจเยอากเนเรียสมัย
บางทีก็อาจจะมาเก้อ จะมาเก้อว่า อะไรนี่ก็บอกในตรงนี้เลย
เปรียพุทธากุณัง
จ้ะ
ครับพรุ่งนี้ปู่ไม่อยู่ปู่จะไปธุระ
อาก เนเรียสมัยเปรียเทิม
จ้ะ
ครับผม
เมเตียงอากเนเรียสมัยเปรียสังฆาเนียง
ก็มีคนขอเบอร์พี่ช่วยเยอะแยะไปหมดเลยในบอกอีกรอบได้ไหมเนี่ย
ยังครับยัง
ทุกขโรกาปยัง
คือติดตามเอาดีกว่าอย่าบอกเลยบอกโอ้
วิวันเจเยเพียงสันเรีย
ไม่หวาดไม่ไหวเนาะพี่เนาะ
ไม่ครับไม่ไหวจริงนะครับเนาะก็
สมัยเปรียพุทธากุณังเพียงสันเรียสมัย
จริงๆครับผมขอโทษจริงๆขอโทษทุกคน
กี่สายนะพี่ช่วย
เปรียเทิ
นะ
เนี่ยมันเป็นพันสายนะ
มเมเทียงเพียสัน
พันสายครับวันหนึ่งพันสายครับผมก็ต้องขออภัยพี่น้องทุกคนถ้าใครมีแล้วก็แล้วไป
เรียสมัยเปรียสังฆาเนียงทุกขโรกาปยังวิวันเจ
ถ้าใครยังไม่มีก็สอบถามคนอื่นไป
ถ้าใครมีแล้วก็
เยห
ครับผม
ระไดเรียสมัย
โทรมาก็ไม่ได้รับสายเหมือนเดิม
บางทีผมมันติดพันไม่ได้รับก็
เปรียพุทธากุณังห
ใช่
ขออภัย
ระได
อย่าง
เนาะ
เรียสมัย
ทำพิธีอย่างนี้เนาะก็เราก็
ครับผม
เปรียเทม
รับไม่ได้
บางทีเราทำพิธีแล้วเรามารับสายมันก็ไม่ใช่เนาะ
เมเทียงห ระไดเรียสมัย
ใช่ใช่ถูกต้อง
มันเป็นครับผม
เปรียสังฆาเนียง
ต้องเคารพสถานที่
ครับต้อง
ทุกขโรกาป
เพราะว่าหนึ่งผมก็
ยังวิวันเจเยบอเจมเรียเปรีย
ใกล้ชิดปู่มากเงี้ย เราจะรับใช่ไหมครับ
ครับ
พุทธากุณังบอเจมเรีย
เราก็ต้องขอตรงนี้ก่อน
ขอตรงนี้ก่อนเนาะ
ค่ะ
สมัยเปรียเทมเมเทียงบอเจมเรียสมัยเปรียสังฆาเนียงทุกขโรกาปยัง
ครับผมขอเรื่องโทรศัพท์แล้วก็กลางคืน ก็ขอนะครับขอ บางคนก็โทรมาลากยาวไปเลยอย่างเงี้ย
วิวันเจเยเปียเยเปรียสมัยเปรีย
ก็ขอ กลางวันพอเนาะ กลางวันโทรมาพอ แต่
ค่ะ
พุทธากุณังเปียเยเปรียสมัยเปรียเธอเมเทียงเปียเย
กลางคืนผมก็บางทีก็มีธุระส่วนตัว บ้างอะไรบ้าง เราประมาณ 6 โมงก็พอแล้วแหละ
จ้ะ
เปรียสมัยเปรีย
<laughs> เรื่องโทรเนาะ
ค่ะ
สังขาเนียงโทกโรกาพยังวิวันเจเยอาดาเรีย
6 โมงก็พอแล้วแหละ บางคนก็ ตีหนึ่งก็ยังมีโทรมาอย่างเงี้ยนะบางทีเราหลับๆอย่างเงี้ย
จ้ะ
สมัยเปรียพุทธากุณังอาดา
เราจะปิดโทรศัพท์ก็เราก็ทำงานอาสาด้วย
ค่ะ
เรียสมัยเปรีย
ถ้าพูดไปจริงๆเนาะ
เนาะใช่
เธอเมเตียงอาดาเรียสมัยเปรียสังขาเนียงทุกโรคาพยังวิวันเจเยเอสาร
มีพี่น้องเกิดอุบัติเหตุมีอะไรเขาก็แจ้งข่าวมาให้เราโดยตรง เราก็ต้องออกไปดูเพราะว่าเราก็ทำงานอาสาอยู่ ครับ ก็บางคนก็โทรมามันก็เบียดสายกันอะไรเนาะกลางคืนก็ขอเลยครับขอกลาง
เรียสมัยเปรีย
ค่ะ
คืน
พุทธกุณังเอสาเปรียสมัยเปรียเธอเมเตียงเอสา
ครับ โทรกลางวันประมาณ 8 โมง จนถึง 6โมงพอ
ค่ะ
เปรีย
<laughs> เอาแค่นี้
ค่ะ
สมัย
หอมปากหอมคอพอ
ค่ะ ค่ะ
เปรียสังขาเนียง
<laughs>
พี่ผู้ช่วยฝันดีมากเลยเนาะค่ะเนาะงวด
ทุกโรคาพ
ฝันดี
นี้เนาะ
ยังวิวันเจเย
มากครับฝันดีมากเลยงวดนี้ฝันดีมาก
ค่ะ
เตียนเนบรมัยสัม
แต่ต้องดูแนวทางของปู่ก่อน
ค่ะ
ปันโน
ค่ะ
จะ
เพราะว่า
อายุพี่ช่วยเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เตียนเนโอปบรมัย
อายุผม60 ครับ
60 ค่ะ
60 บอก
สัมปันโน
60ครับ
อ๋อ
แต่ว่าพี่ผู้ช่วยก็ต้อง
เตียนเนปรมาตบรมัยสัมปัน
เสี่ยงโชคไปกับตัวเลขของปู่ใช่ไหมคะ
ครับผมครับ
โน
ทุกงวดเลยเนาะพี่เนาะ
ทุกงวดครับทุกงวด
เมตตาไมตรี
ค่ะ
ปู่จะให้ทุกงวด
กรณามุทิตาเบ
ค่ะ
ครับผม
กาบรมัย
เอ๊ะวันก่อนนี่ฟังหวยอยู่ตรงไหนนะใน
สัมปันโนอิติ
ฟังตรงตำหนักเลยครับ
เอ๊ะทำไมผมกระโดดเห็นกระโดดไปนู่นเลย
ปิโสภิกเวเสลบร
ตอน6 3
วิ่งออกเลย
มัยสัมปันโนเสล
วิ่งโอกระโดดไปหาผมเลยได้ยินแต่เสียง
วิ่งออก
โอปบรมัยสัมปันโนเส
ความรู้สึกครับความรู้สึกดีใจ
รู้สึก
ลปร
เออ
ว่าเลข
มัต
ปู่เข้า
ถบ
ปู่
รมัยสัมปันโน
เข้าแม่นเป๊ะๆอะไรเงี้ย
ค่ะ
ทุก
เมตตา
จะดี
ครั้งมันจะดีใจมันจะ
ไมตรีกรณามุทิตา
ไปของมันเอง
เก็บไม่อยู่ครับผมก็ขออภัยด้วยแต่ว่าคนมองแล้ว
เบขาบรมัยสัมปันโนอิติปิโส
อะไรนี้คือตัวเองไม่ค่อยถูกหรอก
เพียกิเวียเนโกมบรมัยสัมปันโน
แต่ มั่นใจที่เลขออกมาตรงๆอ่ะอันนี้คืออย่างนี้ที่
ค่ะ
เนโก
ดีใจ
จ้ะ
มโอป
แต่ถ้าให้
ดี
บรมัยสัมปันโนเน
ผมถูกเป็นหมื่นเป็นแสนผมไม่ใช่ครับไม่ใช่
จ้ะ
โกมปร
ไม่ได้เล่นเยอะ
ไม่ได้เล่นเยอะผมเล่นประมาณ20
มัตถบรมัย
บาทแค่นั้นแหละ
พอหอม
จ้ะ
ผมไม่ซื้อเยอะ
ปากหอมคอเนาะ
สัมปัน
ครับผม
<chuckles>
โนเมตตา
ฝากผมพอซื้อข้าวสารกินพอ
ค่ะ
ไมตรีกร
ค่ะ
แล้วก็
<laughs>
ณามุทิตาเบขา
ค่าน้ำมันรถเอาแค่นี้พอ
ค่ะ
ค่ะ
บรมัยสัมปันโนอิติปิโสภิกเวปัญญา
อย่าว่าพี่ช่วยบางคนตัวเอ้ยพี่ช่วยโอ้ย ขอนะครับ
ถ้ารวยรวยไปนานแล้วเนาะพี่ตุ้ย
บรมัยสัมปันโนปัญญา
แต่รวย ถ้ารวยเนี่ยไม่ใช่เสื้ออย่างนี้น้อง
โอปบรมัยสัมปันโนปัญญาปรมัตถบรมัยสัมปัน
รองเท้าก็โอ้ดูรองเท้าหน่อย อันนี้หยอกกันได้ครับพี่ช่วยเรา
หยอก
โน
หยอกกันได้ครับดู
หยอกกันเล่นครับ
เมตตา
ค่ะ
รองเท้าดูรองเท้า
หยอกกันเล่นครับหยอก
ไมตรีกร
ก็ดูนะ
กันเล่นครับนี่
ณามุทิตาเบ
ค่ะกับ
ถ้าถูกได้เยอะไม่ใส่รองเท้าอย่างนี้ดอก
ขาบรมัย
เออ
สัมปันโนอิติปิโสภิกเววิริยะบรมัย
ถูกกับตัวเลขของปู่เนาะเมื่อกี้เนาะค่ะเนาะ ปู่ฝันโค้งสุดท้ายเนาะพี่เนาะ
ครับผมค่อยติดตามเอา
สัมปันโนวิริยะ
ค่ะแอดมณีก็
ติดตามตามช่องเลยอ่ะ
โอปบร
ค่ะ
จ้ะ
มัยสัมปันโน
ตามช่องน้อง
มณี channel ค่ะ
วิริยะปร
วันนี้ channel
มิว channel
มัต
นิว
ค่ะ
ถบ
channel
รมัยสัม
แอนฟิล Channel ค่ะ
แอลฟิว channel
ปันโนเมตตาไมตรี
คุ้มพญานาค
คุ้มทรัพย์พญานาค
กรณามุทิตาเบ
กด
กดไลค์ด้วย
ขาบรมัยสัม
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ปันโนอิติปิโสภิกเวคันเท
กด กดปิ๊งปิ๊งนะ
เออ
ยังไม่ได้
บรมัยสัมปันโนคันเท
ฝากสวัสดีปีใหม่ด้วยอ่ะ
ครับผมก็
โอปบร
ค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะ
ขอปีใหม่นะ
มัย
พี่
ครับ
สวัสดีปีใหม่
สัมปันโน
ขอให้น้องๆทุก
ค่
คัน
คนและ
ะ
เทปรมัตถบรมัยสัมปันโน
พี่ที่ทัน จงมีแต่ความสุขและความเจริญคิดสิ่งใดสมใจดังปรารถนาและให้
เมตตาไมตรี
คนที่ติดตามเยอะ
กรณามุทิตาเบ
ค่ะ
ๆให้เนาะดังใจ
ขาบรมัย
กดตามเลยเนาะ
ปรารถนาของเราครับและก็ลูกศิษย์ลูกหาของปู่
สัมปันโนอิติปิโสภิกเวสาเจียบรมัยสัม
คำเสนก็ขอให้โชคดีทุกคน
ค่ะ
ปัน
ค่ะ
ร่ำรวยทุกคนสุขภาพแข็งแรงทุกคนครับ
โนสาเจีย โอปบรมัย
สาธ
สาธุ
ุค่ะ
สัมปัน
ค่ะสาธุ
สวัสดีค่
โน
ครับผม
ค่ะสวัส
สา
ะ
ดี
เจียปร
ครับผม
ค่ะ
มัตถบรมั
ครับ